เบคอนได้มาพาทุกคนมาฟาร์ม บอส และวันนี้น้องเบคอนจะฆ่ามันได้หรือเปล่า ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งและกดไลค์ให้น้องเบคอนเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดู และตอนนี้เบคอนก็จะมาฆ่าบอสแล้ว ซึ่งผมจะปิดเสียงก่อน ฆ่าเลย เบคอนก็สู้อย่าง เมามัน และบอสแทบทำอะไรเบคอนไม่ได้เลย น้องเบคอนก็ใกล้จะฆ่ามันได้เลย เลยปล่อยมันไป บอสต่อมาชิฟวอร์เดน น้องเบคอนก็ไปฆ่ามันเหมือนเดิม ซึ่งการโจมตีมันแรงมาก น้องเบคอนต้องระวังนิดหน่อย ซึ่งฆ่าไปฆ่ามาเลือดก็เหลือน้อย และน้องเบคอนก็ไม่ต้องสนอะไรแล้ว ฆ่าทิ้งเลย ตัวสุดท้าย วอร์เดน ซึ่งตัวนี้น้องเบคอนบอก easy มากเลย ซึ่ง ก็ฆ่ามันไปเรื่อยๆ และตอนนี้เลือดมันก็เหลือน้อย คนเลยสู้มันได้ อย่างดีงาม โอ้ลืมนั้นเลยเลยเปิดตัวแบบร้าน Lawabux นี่ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมพาสต้องแอปนี่เลย Lawabux เติมเกมพาส rate สูงสุดห้า และมีบริการเติม map ต่างๆ เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย และ map ต่างๆ ยังไม่หมดนะทุกคน ซื้อผลถาวร และ ดาบ ถาวร เอ้ย ไม่มีดาบถาวรดิ แล้วก็พวกดาบ แดง มีราคาถูก แอปนี้Lawabux เสนอด้วยเบคอน มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ไป กดเล่นกันเลย อย่าลืมสมัครสมาชิกล่ะ แล้ววันนี้ก็เสร็จภารกิจของน้องเบคอนสักที บอกลาท่านผู้ชมทุกท่าน และรอติดตามคลิปหน้า มีอย่างหนึ่งใครตอบคำถามได้ ถูกใจ เอาผลยางฟรีๆไปเลย ซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงนะเกียร์สองเนี่ย นั่นแหละครับ ใครตอบคำถามได้ถูกต้องและ และถูกใจที่สุดนะ เดี๋ยวมีสิทธิ์ลุ้นรับผลถาวรฟรีนะครับ เพราะว่าผมเป็นสายเติมนะ เอาแล้ววันนี้ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ บายบาย ก่อนไปก็ต้องยกมือบายท่านผู้ชมก่อน บาย